เราอยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับ เป็นการหาหรมของจำนวนที่กำหนดโดยการหาตัวหารร่วม นะครับ ในโจทย์จะมีจำนวนนับมาให้เรา 2 ตัวบ้าง แล้วก็ 3 ตัวบ้าง ทีนี้ เราจะต้องเอาจำนวนนับนะฮะ2หรือ 3 ตัวนั้นนะครับ มาทำการหาหรมแต่วิธีการที่กำหนดเอาไว้ก็คือต้องใช้วิธีการหาตัวหารร่วมนะครับ ฉะนั้นวิธีการในการหาตัวหารร่วมทำยังไงนะครับ เราจะทำการแสดงวิธีทำนะฮะ ข้อที่1เนี่ยเขาให้จำนวนนับมา 15 แล้วก็ 50 นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวหาร ที่ลงตัวนะครับของ 15 แล้วก็ 50 ตัวแรกมาก่อนเลยครับ เอาตัว 15 มาก่อน ตัว 15 มีอะไรบ้างที่หารได้ลงตัวนะครับ มีตัวเลขอะไรที่หาร 15 ได้ลงตัวนะครับ มีจำนวนนับอะไรที่หาร 15 ได้ลงตัว เอาละสิ่งที่มันมีนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ ก็คือ 1 3 5 แล้วก็ 15 นะครับ จากนั้นเรามาหา 50 นะครับ ตัวที่หาร 50 ได้ลงตัวมี 1 2 5 10 25 แล้วก็ 50 จากนั้นขั้นตอนที่ 3 นะครับ เรานะครับมาดูกันว่า ตัวไหนที่หารลงตัวได้ทั้ง 15 แล้วก็ 50 บ้าง ก็คือมีร่วมกันของ 15 กับ 50 นะครับ เราจะเห็นว่า 1 กับ 5 นะครับ มีร่วมกันอยู่ ตัว 15 แล้วก็ 50 มีตัวหารลงตัวร่วมกันอยู่ 2 ตัวก็คือ 1 แล้วก็ 5 เนี่ยแหละครับ ก็คือตัวหารร่วมนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องการจะหาก็คือ หรมก็คือหารร่วมมาก เราจะต้องหาตัวที่มากที่สุด มันได้มา 2 ตัวใช่ไหมฮะ 1 กับ 5 ฉะนั้นตัวที่มากที่สุดก็คือ 5 นะครับ ดังนั้นหรมของ 15 และ 50 ในข้อที่ 1 นี้ก็คือตอบว่า 5 สังเกตว่ายังไงครับ 1 ก็คือ เอาตัวที่จำนวนนับนะครับ ที่เขาให้มานะครับ มาหาตัวที่หารลงตัวก่อนนะครับ ตรงโจทย์เนี่ยมีให้มา 2 ตัว เราหามาได้เรียบร้อยแล้วทั้ง 2 ตัวแล้ว ก็มาดูครับว่าตัวไหนที่มีทั้ง ตัวแรกนะฮะตัวที่ 2 มีร่วมกันนะครับ ที่มีร่วมกัน จากนั้นก็มาดูว่าตัวร่วมกันนี่อาจจะมีหลายตัวถูกต้องไหมครับ เราก็จะต้องหาว่าตัวไหนที่มากที่สุด อย่างข้อที่1เนี้ยมีตัวร่วมกันอยู่ 2 ตัวคือ 1 และ 5 ฉะนั้น 5 มากกว่า 1 นะครับ 5 มากที่สุดนะครับ เราก็จะได้คำตอบว่า 5 มาดูข้อที่2กันนะครับ ข้อที่2ได้ เขาให้มาเป็น27กับ72งั้นเราเริ่มที่27นะครับ จำนวนนับที่หาร27ลงตัวก็จะมี1 3 9แล้วก็27ลองดูนะครับลองทดสอบดูก็ได้นะครับเอา3ไปหาร27ดูหารได้นะครับ แล้วมา ดูที่9แล้วก็มาดูที่27นะครับ ทั้ง4ตัวนี้นะครับ จะสามารถหาร27ได้ลงตัว จากนั้นมาที่72ครับหาจำนวนนับที่หาร72ลงตัวเราจะได้หลายตัวเลยครับได้1ได้2ได้3 4 6 8 9 12 18 24 36แล้วก็72ครับ ได้มาเยอะมากเลยครับแต่ตัวที่มีเหมือนกันนะครับตัวที่สามารถหารลงตัวได้ทั้ง27แล้วก็72หรือว่าตัวร่วมกันเนี่ยมีอะไรบ้างครับมีเลข1นะครับ มีเลข3แล้วก็มีเลข9ครับ เราได้ตัวร่วมแล้วนะครับ แต่โจทย์ถาม มากที่สุดใช่ไหมตัวร่วมที่มากที่สุดก็คือ9ครับ ดังนั้นหรมของ27และ72ก็คือ9ตอบ9ครับผม มาที่ข้อที่3 26กับ39ทำเหมือนเดิมครับ หาจำนวนนับที่หาร26ลงตัวนะครับกับหาจำนวนนับที่หาร39ลงตัวตัวแรกก่อนเลย26ที่หารลงตัวได้มี1 2 13และ26และ39มี1 3 13แล้วก็39ฉะนั้นตัวร่วมนะฮะตัวที่หารร่วมกันได้นะครับทั้ง26และก็39ก็มีอยู่2ตัวคือ1กับ13จากนั้นเรามาดูครับว่า ตัวไหนเยอะที่สุดครับ1หรือ13มากที่สุด คำตอบก็คือ13ใช่ไหมครับจากนั้นหรมของ26และก็39ก็คือ13ครับแล้วเราก็ตอบได้เลยครับ13